สวัสดีครับ PAi SGM ครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ก็ มาเมืองแปงเนาะ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ก็เราจะแวะขึ้นไปไหว้พระธาตุตรงบนข้างบนนะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองข้าเจ้ากราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ
วัดพระธาตุนะครับ พระธาตุ ชัยมงคลนะครับเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปนะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ PAi SGM มาเมืองแปงก็ต้องขึ้นไป ไหว้พระธาตุนะครับผม ก็ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับมาก็
พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วข้าเจ้ามัสการพระธรรม
ไปตรงนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้ววันนี้วันเข้าพรรษาแล้วนะครับผม ก็ไปชมพระธาตุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วข้าเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
สีอ่าพุทธพระธาตุชัยมงคลกันไป let's go ก็ จักรยานยนต์สีแดงเหมือนเดิมไปไป let's go เกียร์หนึ่งนะครับขึ้นเอาขึ้นเกียร์หนึ่งนะ ค่อยๆไปครับไป let's go ได้อยู่ ขึ้นไปครับผม ตรงนี้ก็ฝนตกมานะ
สาธุสาธุสาธุ
ดินก็สไลด์ลงมาเห็นไหม
น้อมกราบภาษาบูชาแสงธรรมนำทางชาวพุทธชนต้องทัศนาจะแสดงธรรมแก่ของ
ได้ เราไปดูจุดชมวิวพระธาตุกันนะครับ
เจ้ากฐินของชาวพุทธเราขึ้นสู่บ้าน
ก็จะเห็น บ้านศพสานะ
เวียนไป
วัดใหม่ดอนตันนะครับผม
วันเพ็ญเดือนอาสาฬหที่ป่า
เราจะขึ้นไปนะพระธาตุกันนะครับ
สิบปนงเลยทาวันวันนั้นพาราสีแคว้นกาสีพระพุทธองค์บารมีทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์
ก็ไปทำบุญนะไปไหว้สักการะบูชานะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ
ยะทิวะปสัม
แม่ฮ่องสอนนะ เมืองแปงนะครับผมเมืองแปงเมืองแปงเมืองแปง pai.thailand ฮะ
ทิยสโมหานามกัสสจิปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเจอ
ถนนก็เรียวๆอย่างนี้แหละ
จักปะตงสุ
ขึ้นไปวัดพระธาตุกันนะครับ
สังสารสาลาคือประเทศเกิดจากฟ้าสว่างแล้วจากตาวันอาสาฬบูชาวันสำคัญเมื่อมาถึงพระพุทธประวัติกล่าวไว้ว่าพุทธองค์ทำสมโมตาปฐมเทศนาครั้งแรกคือธรรมจากนำปัญญาบารมี
โอ้ สูงพอสมควรครับค่อยๆขึ้นไปครับได้อยู่
อาสาบูชาเป็นแสงธรรมนำพาพาส่องใจให้เห็นค่าพระรัตนตรัยครบสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราชาวพุทธาท่านองค์พระพุทธพระธรรมพระองค์ประสงค์น้อมมงคลใจบูชาวันสำคัญพุทธศาสนิกชนยิ่งใหญ่นานานำทางชีวิตไทยโบราณ พระแปลงพระธรรมพระพุทธพระธรรมแสดงธรรมโปรดสัตว์ให้พ้นโมหะพระสงฆ์องค์เพื่อแก่ปัญจวัคคีย์บรรลุธรรมสุภาพพ้นทุกนานาพระอัญญาโกณทัญญะเห็นธรรมขาด้วยปัญญาบุญ
โอเคถึงพระธาตุแล้วครับผม ก็
เกิดพระสงฆ์องค์คือแก่
ดันเกียร์หนึ่งขึ้นมานะครับ
ก็เกื้อหนุน
ผมเคยล้มที่นี่นะผมจำได้นะ
ก็เกิดทุกๆคุณศาสนาพุทธ
ช่วงปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเคยมาเที่ยวนะครับ ก็ล้มนะครับทำรู้ไหมทำไมล้ม เพราะว่าจอดแล้วเอาขาตั้งลงนะ เห็นไหมฮะ ขาตั้งลงเนี้ย แล้วพื้นมันหลวมนะ พื้นมันหลวมลงไปนะครับ
อาสาบูชาคือแสงธรรมนำทางพาส่องใจให้เห็นค่าพระรัตนตรัยครบสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราชาวพุทธาท่านองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมมงคลใจบูชา
ก็ท่านที่มีประสบการณ์อย่างผมนะ ก็ จอดรถ ผมเวลาผมจอดผมจะดันลงนะ ดันให้มันย่ำลงข้างล่างว่ามันพื้นตรงเนี้ย มันแน่นหรือเปล่านะ ฝ่าย SGM ก็มีที่เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระธาตุกันนะ
วันสำคัญพุทธศาสนิกชนยิ่งใหญ่นานานำทางชีวิตไทยทั่วล่ารุ่งเรืองไกล
ฝ่าย เอ SGM ครับผมเดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดินขึ้นดอยนิดนึงนะ
ชาวพุทธล้วนตระหนักถือคงไว้คุณค่าไทยล้ำเลอค่ารักษาศีลฟังธรรมมาและธรรมมาทำบุญกุศลกล้านำพาใจน้อมนำคำสอนไปใช้ได้ในชีวิตก็เกิดเริ่มใหม่ในทุกคราความสงบสุขเกิดทั่วหน้าพ้นจากกิเลสนาพ้นชนไทย
ก็ มาเที่ยว เมืองแปงก็ต้องขึ้นมาไหว้สักการะบูชานะครับผม อ่าจะได้มี เบุญวาสนา ได้มีโชคมีลาภนะ แต่ผมไม่ได้ซื้อหวยนานแล้วนะ เกือบปีแล้ว ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านที่มาเที่ยวก็แวะมาได้นะครับ มาไหว้พระธาตุนะครับ พระธาตุชัยมงคลนะ ชัยแปลว่าผู้มีชัยนะ มงคลก็คือมงคลของผู้มีชัยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระธาตุกัน
สาธุสาธุสาธุการวันอาสาฬบูชาวันแห่งการเริ่มต้นใหม่วันใกล้เข้าพรรษาไทย
เดี๋ยวผมจะหาที่ตั้งกล้องผมไม่ได้หยิบที่ตั้งกล้องมาด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ตามบรรยากาศเรียวๆแล้วกันนะผมเจอที่ตั้งกล้องละนะ
ศรัทธามั่นคงชาวพุทธาดำรงก้าวหน้าในธรรมเลอค่าตลอด
ตรงนี้ <coughs> ผมขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้ผมจะเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุแล้วกันเนาะอ่ะขออนุญาตวางกล้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม
ไป
PAi SGM ไป let's go
สาธุสา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองข้าพเจ้ากราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วข้าเจ้ามัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วข้าเจ้าขอออบน้อมพระสงฆ์
องค์พระธาตุนะครับ พระธาตุชัยมงคลนะครับ
สาธุสาธุสาธุน้อมกราบอาสาบูชาแสงธรรมนำทางชาวพุทธชนปฐมเทศนาคือการแสดงธรรมครั้งแรกแรกของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นของชาวพุทธเราขึ้นสื่อบาธรรมเดือนไป
ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุด top view กันแล้วกันเนาะ เดินขึ้นไปดูครับผมเชิญฮะ ก็ โอ้ยผมไม่ได้มานานมากเลยครับ ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับขึ้นใหม่ แต่ว่าองค์พระธาตุก็ยังเป็นสีเดิมๆนะครับองค์พระธาตุชัยมงคลนะครับดูวิวนี้ดีกว่านะ
วันเพ็ญเดือนอาสา หณที่ป่าอิสิปนมฤทายวันเมืองนั้นพาราณสีแคว้นกาสีพระพุทธกรมบารมีนี้ทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์คืออิโตโกนทัญญะคิวะปัสสัพพพัทธิยสโมหานามอัสสชิตปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเจอองค์ทำจักกับวัตปตนสูตรหลักธรรมคมด้วยองค์ริสัตสละทางสายตาเดือนแปดเพ็ญกระจ่างฟ้าสว่างงามจับตาวันอาสาฬบูชาวันสำคัญเวียนมาถึงอีกคราพุทธประวัติกล่าวไว้ว่าพุทธองค์ของธรรมทรงเมตตาปฐมเทศนาครั้งแรกคือธรรมจากนำปัญญาบารมี
ป่า SGM ก็เอาบุญมาฝากแล้วกันเนาะ ก็มีองค์พระธาตุนะครับก็จะมีการประทำบุญประจำปีนะ ก็สำหรับชาวเมืองแปงนะ บ้านใหม่ดอนตาลบ้านศพสานะ ตำบลเมืองแปงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ ก็ขึ้นมาก็องค์พระธาตุก็ตั้งอยู่ บนภูเขานะ อ่าฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำปายนะเห็นไหม โน่นแม่น้ำปายนะผมซูมให้ดูนะตรงนั้นแม่น้ำปายนะครับเห็นไหมฮะ อ่า ตรงนั้นเป็นแม่น้ำปายนะไหลลงไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับ แม่น้ำปายก็ไหลไปที่แม่ฮ่องสอนนะ องค์พระธาตุชัยมงคลโอ้ร่มรื่นทีเดียว
อาสาบูชาคือแสงธรรมนำทางพาส่องใจให้เห็นค่าพระรัตนตรัยครบสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราชาวพุทธาทั้งองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมมงคลใจบูชา
ศาลานี้ปีที่แล้วยังไม่มีนะ ศาลานี้สร้างขึ้นมาด้วยจิตศรัทธาของชาวบ้านก็ไว้ประกอบกิจกรรมนะ กิจกรรมทางพุทธศาสนาก็ขึ้นมาแล้ว เราก็จะเห็นวิวโอ้สวยมากมากเลย
วันสำคัญพุทธศาสนิกชนยิ่งใหญ่นานมานำทางชีวิตไทยทั่วล่ารุ่งเรืองไกลครั้งแรกพระธรรมปรากฏพระครักแสดงธรรมโปรดสัตว์ให้พ้นห่วงหาพระสงฆ์องค์ขแก้ปัญจวัคคีย์บรรลุธรรมสู่ความพ้นทุกนานาพระอัญญาโกณทัญญะเห็นธรรมผ่าด้วยปัญญาบุญ
โอ้ศาลานี้สร้าง กำลังสร้างครับไม่นานนะ เห็นไหม ศาลานี้กำลังสร้างไม่นานโอ้ ด้วยจิตศรัทธานะครับผมก็ เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมมีไฟโอ้มีไฟด้วยนะ โอ้ ถ้ามีสายชาร์จผมชาร์จขออนุญาตชาร์จแบตตรงนี้
เกิดพระสงฆ์องค์คือแก่
PAi SGM โอ้ องค์พระธาตุชัยมงคลครับ
ก็เกื้อหนุน
โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
ก็เกิดพุทธคุณศาสนาพุทธ
อันนี้ก็องค์พระพุทธอันนี้ กำลังสร้างเลยฮะ โอ้โดยจิตศรัทธานะครับนะ ก็ต่อไฟขึ้นมาก่อนนู้นยังไม่มีไฟใช่ไหมมีไฟฟ้าขึ้นมาด้วย ก็จะเห็นวิวของ อ่าถนน
อาสาบูชาคือแสงธรรมนำทางพาส่องใจให้เห็นค่าพระรัตนตรัยครบสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราชาวพุทธาทั้งองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมมงคลใจบูชาวันสำคัญพุทธศาสนิกชนยิ่งใหญ่นานมานำทางชีวิตไทยทั่วล่ารุ่งเรืองไกลชาวพุทธล้วนตระหนักถือคงไว้คุณค่าไทยล้ำเลอค่ารักษาศีลฟังธรรมมาและธรรมาทำบุญกุศลกล้านำพาใจน้อมนำคำสอนไปใช้ได้ในชีวิต
อ่าที่เรามาจากปายนะครับ ถนนเส้นนั้นนะฮะถนนเส้นนั้นดูดูวิวนะครับ เดี๋ยวผม เนี่ย ถนนเส้นนี้เรามาจากปายเดี๋ยวเราก็จะกลับปายตรงนี้นี่แม่น้ำปายเห็นไหม สะพานข้ามแม่น้ำปายนะครับ ก็จะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยครับโอ้สวยมาก อันนี้บ้านศพสานะครับบ้านศพสา น่าจะแม่น้ำสามาสบ มาสบกับแม่น้ำปายนะอันนั้นเป็นแม่น้ำสาครับ
ก็เกิดเรื่องใหม่ในทุกคราความสงบสุขเกิดทั่วหน้าพ้นจากกิเลสนา
อ๋อแม่น้ำปายครับผมเห็นไหม ลากไปเส้น
ทชนไทย
นี่แม่น้ำปายนะครับ ปึ๊บมา ก็ข้างๆแม่น้ำก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนาะ PAi SGM โอ้บุญวาสนาดีนะผมขึ้นมาเพราะว่าศาลานี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับ
สาธุสาธุสาธุการวันอาสาฬบูชาวันแห่งการเริ่มต้นใหม่วันใกล้เข้าพรรษาไทย
ผมขออนุญาตไหว้พระแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตไหว้พระ ขออนุญาตยืมยืม ยืมที่ตั้งกล้องนะครับท่าน ผมยืมที่ตั้งกล้องนะ
ศรัทธามันคงชาวพุทธาดำรงก้าวหน้าในธรรมเหลือค่าตลอดไปไป
ยืมนี้นะครับที่ตั้งกล้องผมขออนุญาตไหว้พระแป๊บหนึ่ง ยืมที่ตั้งกล้องครับ น้ำส้มกูเลโคนะฮะ ก็โอ้พัฒนาไปเยอะเลยครับ บุญน่าจะเยอะมากคนที่มาทำนี่นะ บุญบารมีเยอะแล้วผมขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะครับผม ไหว้องค์พระก่อนแล้วก็จะไปไหว้องค์พระธาตุต่อนะ PAi SGM โอ้ที่ตั้งกล้องนี้มัน ขวดเล็กไปมันน้ำหนักไม่พอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
โอเคได้แล้วครับ ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองข้าพเจ้ากราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วข้าพเจ้ามัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วข้าเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
ก็การมาเที่ยวนะ บางครั้งก็ไม่ได้วางแผนนะเจอสถานที่ไหนควรแวะก็แวะนะครับ
สาธุสาธุสาธุน้อมกราบอาสาบูชาแสงคำนำทางชาวพุทธชนบนต้องเทศนาคือการแสดงธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นของชาวพุทธเราขึ้นสื่อบาธรรมเดือนไป
เราวางแผนมันก็จะเกิดการซีเรียสนะเครียดเกิดภาวะเครียดขึ้นนะ พอเกิดภาวะเครียดขึ้นท่านก็ไปเที่ยวไม่สนุกนะ เวลาเราไปเที่ยวก็ แล้วแต่นะครับบรรยากาศมีเจอที่ไหนที่น่าเที่ยวน่าจะมีบรรยากาศดีๆก็เอามาฝากท่าน
วันเพ็ญเดือนอาสาฬหที่ปาก สิบปนมมฤทายวันเมืองนั้นพาราณสีแคว้นกาสีพระพุทธกงบารมีนี้ทรงแสดงคำโปรดปัญจวัคคีย์คืออิโตโกณทัญญะทิวปัสสะปะคัตถิยสโมหานามอัสสชิปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเจริญองค์ทำจักกัปปวัตตนสุดหลักธรรมคงไว้ด้วยองค์ริสันสละทางสายกลางเดือนแปดเพ็ญกระจ่างฟ้าสว่างงามจับตาวันอาสาฬบูชาวันสำคัญเวียนมาถึงอีกคราพุทธประวัติกล่าวไว้ว่าพุทธองค์ของธรรมทรงเมตตาปฐมเทศนาครั้งแรกคือธรรมจากนำปัญญาบารมี
แต่ผมชอบแบบนี้นะ ผมไปไหนผมเจอสถานที่ที่ ที่ที่น่าประทับใจผมก็เก็บมาฝากนะ เดี๋ยวผมไปไหว้องค์พระธาตุก่อนครับ สักครู่นะ ขออนุญาตไปไหว้องค์พระธาตุก่อน จะได้มีสิริมงคล นะครับ นะฮะ PAi SGM พระธาตุชัยมงคลครับตำบลเมืองแปงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ก็ถอดรองเท้านะครับ
อาสาฬบูชาคือแสงธรรมนำทางพาส่องใจให้เห็นค่าพระรัตนตรัยครบสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราชาวพุทธาทั้งองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมมงคลใจบูชาวันสำคัญพุทธศาสนิกชนยิ่งใหญ่นานมานำทางชีวิตไทยทั่วล่ารุ่งเรืองไกลครั้งแรกพระธรรมปรากฏพระพระแสดงธรรมโปรดสัตว์ให้พ้นห่วงหาพระสงฆ์องค์พระแก้ปัญจวัคคีย์บรรลุธรรมสู่ความพ้นทุกนานาพระอัญญาโกณทัญญะเห็นธรรมขาด้วยปัญญาบุญ เกิดพระสงฆ์องค์คือแก่ก็เกื้อหนุนก็เกิดพุทธคุณศาสนาพุทธ อาสาฬบูชาคือแสงธรรมนำทางพาส่องใจให้เห็นค่าพระรัตนตรัยครบสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราชาวพุทธาทั้งองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมมงคลใจบูชาวันสำคัญพุทธศาสนิกชนยิ่งใหญ่นานมานำทางชีวิตไทยทั่วล่ารุ่งเรืองไกลชาวพุทธล้วนตระหนักถือคงไว้คุณค่าไทยล้ำเลอค่ารักษาศีลฟังธรรมมาและธรรมมาทำบุญกุศลกล้านำพาใจน้อมนำคำสอนไปใช้ได้ในชีวิต
ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะก็ มาเมืองแปงก็ผมก็แวะ ผมแวะแวะเกือบเกือบทุกรอบครับ บางครั้งผมก็แวะวัดใหม่เมืองแปงนะแต่เมื่อกี้เราไปแล้ววัดใหม่เมืองแปงผมไม่ขึ้นไป
ก็เกิดเริ่มใหม่ในทุกคราความสงบสุขเกิดทั่วหน้าพ้นจากกิเลสนา
เดี๋ยวเวลามันจะไม่ทันนะฮะ
พุทธชนไทย
มีเวลานิดเดียวกลัวฝนตกก่อนนะ ก็ขึ้นมาพระธาตุ ชัยมงคลแล้วกันเนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามเลยทีเดียว ก็สามารถเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวผมขอตีลาดระฆังนะสวดมนต์
สาธุสาธุสาธุแปงวันอาสาฬบูชาวันแห่งการเริ่มต้นใหม่วันใกล้เข้าพรรษาไทย
สวดมนต์ไหว้พระนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไหว้พระคุณท่านเดี๋ยวเอาที่วางกล้องนี้ไปเก็บนะ ที่วางกล้องไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับ
ศรัทธามั่นคงชาวพุทธาดำรงก้าวหน้าในธรรมเลอค่าตลอดไปไป
อ่า โอ้จิตศรัทธาเยี่ยมมากเลย กำลังสร้างนะครับ ก็มีไฟฟ้าส่องสว่างเรียบร้อยนะฮะเป็นไฟแสงอาทิตย์เนาะ ด้วยศรัทธา มี ไฟด้วยเวลามาปฏิบัติธรรมนะครับผม ก็ด้วยจิตศรัทธานะพระธาตุชัยมงคล ก็ขออนุญาตชม รอบๆแล้วกันนะ
สาธุสา
อำเภอ ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับตีละครั้งนะส่งความสุขก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองข้าพเจ้ากราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วข้าเจ้านมัสการพระธรรม
โอ้ยระฆัง ส่งความสุขครับผมตีละครังส่งความสุขครับ ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ ทุกท่านที่ติดตามผมก็ ขอให้ท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในลาภยศนะครับ มีผู้คนรักและ ศรัทธากันมากๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ
สุปฏิปันโนภะ วะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วข้าเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
บริเวณของบ้านศพสา นะ บ้านใหม่ดอนตันนะพื้นที่เกษตรกรรมนะ เราถ่ายจากตรง พระธาตุชัยมงคลนะ ตำบลเมืองแปงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม ก็ขออนุญาตชมมาด้านชมด้านหลังก็แล้วกันเนาะ
สาธุสาธุสาธุน้อมกราบอาสาบูชาแสงธรรมนำทางชาวพุทธชนวันต้องเทศนาคือการแสดงธรรมครั้งแรกแรกของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นของชาวพุทธเราขึ้นสื่อบาคำเดือนไป
ก่อนจะจากลากันไปนะครับผม ก็ศาลานี้กำลังสร้างขึ้นมาเนาะ โอ้เยี่ยมมากเลย ด้วยจิตศรัทธาของชาวบ้านนะครับ โอเค
วันเพ็ญเดือนอาสาฬหะนาทีป่าอิสิปนมมฤคทายวันเมืองนั้นพาราณสีแคว้นกาสีพระพุทธกรมบารมีนี้ทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์คืออิตโกนทัญญะพิวัตปสัพพะภัททิยโสโมหานามอัสสชิปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเจอองค์ทำจักกวัตตตนสุดหลักธรรมคงไว้ด้วยบริษัทสละทางสายกลางที่เดือนแปดเพ็ญกระจ่างฟ้าสว่างงามจับตาวันอาสาฬบูชาวันสำคัญเยี่ยมมาถึงอีกคราพุทธประวัติกล่าวไว้ว่าพุทธองค์ของธรรมทรงเมตตาปฐมเทศนาครั้งแรกคือธรรมจากนำปัญญาบารมี
บายเอสจี เอ็ม นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ มาเที่ยวปายนะไปเที่ยวน้ำตก โอไปเที่ยวน้ำพุร้อน เมืองแปงแล้วอาบน้ำอุ่นๆแล้วนะครับแช่น้ำร้อนๆแล้วก็ ขึ้นมาไหว้พระได้นะครับผม พระธาตุชัยมงคลชัย ผู้มีชัยมงคลมงคลแก่ชีวิต ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ ปายเอส จี เอ็ม ขออนุญาตจากลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะ Subscribe ไปตามช่องทางต่างๆนะ ขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะ ถ้ามาปายก็มาเที่ยวได้เลยปายเอสจีเอ็มนะครับผม ก็ยินดีที่จะแนะนำทุกท่านนะครับสามารถไป booking ได้ก็ไปดู
อาสาบูชาคือแสงธรรมนำทางพาส่องใจให้เห็นค่าพระรัตนตรัยครบสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราชาวพุทธาทั้งองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมมงคลใจบูชา
ไปตามผมได้เลยไปตามรอยผมได้นะครับ ปายเอส จี เอ็ม นะ โอเควันนี้ก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ จากลาท่านเพียงเท่านี้นะ บุญไหนกรรมไหนที่ท่านทำเนาะ ขอให้บารมีปกปักรักษาท่านนะครับสุขภาพแข็งแรง
วันสำคัญพุทธศาสนิกชนยิ่งใหญ่นานมานำทางชีวิตไทยทั่วล่ารุ่งเรืองไกลครั้งแรกพระธรรมปรากฏพระทักษ์แสดงธรรมโปรดสัตว์ให้พ้นห่วงหา
ปายเอสจีเอ็มเดี๋ยวเดินกลับกลับไปแล้วครับผม เราจะขี่จักรยานยนต์กลับไปปายแล้ว มีภารกิจได้นัด ภารกิจไว้นะครับ
พระสงฆ์องค์พระแก้ปัญจวัคคีย์บรรลุธรรมสู่ความพ้นทุกนานาพระอัญญาโกณทัญญะเห็นธรรมขาด้วยปัญญาบุญ
ก็อาจจะ โอเค จากไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ จากลากันแค่นี้ก็เป็นการหัดเดินเหมือนกันนะ นี่ก็หัดเดินนะแต่ขึ้นเขาไม่ได้นะชันขึ้นบันไดสูงๆไม่ยังไม่ได้นะครับ
เกิดพระสงฆ์องค์คือแก่ ก็เกื้อหนุน ก็เกิดคือคุณศาสนาพุทธ
ขาก็ยังหักอยู่นะ โอเค แล้วพบกันใหม่นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกตับตะไคร้นะครับ <laughs> บาย เอส ซี เอ็ม จากลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
อาสาบูชาคือแสงธรรมนำทางพาส่องใจให้เห็นค่าพระรัตนตรัยครบสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราชาวพุทธาทั้งองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมมงคลใจบูชาวันสำคัญพุทธศาสนิกชนยิ่งใหญ่นานมานำทางชีวิตไทยทั่วล่ารุ่งเรืองไกลชาวพุทธล้วนตระหนักถือคงไว้คุณค่าไทยล้ำเลอค่ารักษาศีลฟังธรรมมาและธรรมาธรรม